มาแล้วค่ะต้องขอบคุณพี่จุ๊บด้วยนะคะโหเมื่อสักครู่นี้สาวแสนฮอตจากฮอลลีวูด
คะ ใช่แล้ว สาวแสบสาวแสบแสนฮอตจากฮอลลีวูดจริงๆคือแบบเหมือนกับนักแสดงฮอลลีวูดต่างๆเนี้ย
ใช่ค่ะ กับไทยต่างกันนะ
ต่างกันเยอะเลย
ใช่ค่ะจริงๆใช่ค่ะ
<laughs> คืออันนั้นเขาเปิดเผยนะ ก็จะแบบว่าโอ้ยจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาเขาทำผิดกฎหมายอะไรเขาก็โดนลงโทษตามปกติ
อืใช่แล้ว โดนลงโทษตามกฎหมายค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตคนเราทั่วๆไปอ่ะถึงไม่ได้เป็นดารามันก็คือชีวิตความเป็นส่วนตัว
ใช่นะคะ เขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยแหละ
ก็คือมนุษย์คนหนึ่งใช่ค่ะแต่ว่าสื่อเนี่ยชอบไปโจมตีไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาคือเขาขายได้ไงมันก็เป็นข่าวได้เพราะว่ารู้ว่าคนไทยเนี่ยชอบเสพข่าวแบบนี้
เออ ใช่ อืม ใช่แล้ว
เรื่องของชาวบ้าน <laughs> นะ
ชอบจริงๆไออักษรย่ออะไรอีกนี่อีกนะโอ้โหสุดยอดไปหมด
ใช่ชอบจริงๆเออ ต่างๆนานาเยอะแยะมากมายใช่ค่ะมันก็ทำให้ตัวนักแสดงไทยในบ้านเราเนี่ยเขารู้สึกว่ากดดัน
ใช่ อืม อึดอัด
อึดอัดกดดันด้วยนะคะจริงๆแล้วน่าจะปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติ
ใช่ อืมนะเวลามีข่าวอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบมีนะประเด็นที่แบบว่าท้องก่อนแต่งไหมพอเด็กคลอดมาแล้วเอ๊ะเพิ่งแต่งได้ตอนนี้
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ เพิ่งแต่งหรือเปล่า
คือจริงๆมันก็เรื่องของแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องฝากดารานักแสดงด้วยนะเพราะบางทีเนี่ยคุณจะท้องก่อนแต่งมันเป็นเรื่องน่าอายตรงไหนในเมื่อคุณไม่ได้ทำผิด่อะไรเลย
มันก็เรื่องส่วนตัวของเขา อืม ค่ะ ใช ถูกจริงค่ะ
บางคนก็มาปิดบังอะไรอย่างเงี้ยคือมันยังเป็นความรู้สึกที่มันยังไม่ลงตัวกันอะ
เออ ต้องพูดออกมาเลยค่ะต้องเปิดเผย
ใช่ คือท้องก็ท้องกันก็จบทำไมอ่ะเออ
ท้องก็ท้องก็มีพ่ออะไรอย่างงี้เออ
เพราะว่าระหว่างที่คุณคบกันน่ะคนก็คือเข้าใจโดยธรรมชาติอยู่แล้วว่าเออคุณมีความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อืม ใช่ถูกต้อง
นั่นแหละเนาะก็จะหลากหลายอย่าง
ค่ะถ้าเกิดมีวุฒิภาวะพอจะเลี้ยงได้แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดอะไรอืม
มันก็ไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้ผิดแปลกอะไรเลยแค่คลอดก่อนกำหนดทำไมเหรอ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
<laughs> แค่นั้นเองเราไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะเวลานุกเสพข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอ้ยเรื่องของเขาอะ
อืม จริงๆนะอยากเป็นกระบอกเสียงให้แบบว่าคนน่าจะเปลี่ยนพฤติกรรมกันบ้าง
ใช่คือน่าจะแบบยอมรับความจริงมากขึ้นนะคนที่เสพข่าวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดารานักแสดงคือเคยครั้งหนึ่งเคยอ่านบทสัมภาษณ์และฟังบทสัมภาษณ์ของคุณพลอย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอหยิบยกมานิดนึงที่เขาบอกว่า
หูยชอบมากเลยเพราะว่าเป็นคนตรงอ่ะ
คือเขาไม่ว่าพูดถูกทั้งหมดทุกเรื่องนะแต่ว่าอันเนี้ยคือมันโดนใจอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือแบบเขาเป็นแค่นักแสดงคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่แบบเขาก็เป็นคนธรรมดา
ใช่
ซึ่งเขาไม่ได้แบบเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นแฟนต้ายุวทูตอะ
ถูกจริงแต่เป็นเรื่องจริงแล้วเคยเจอพี่พลอยตัวจริงด้วยนะ
เออจริงที่จะต้องให้ใครมาแบบทำอะไรเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถูกค่ะอืม
เออนั่นแหละนะคะเขาไม่ได้เป็นแบบว่าทูตการศึกษาวัฒนธรรมที่จะแบบว่าต้องเป็นแบบอย่างเขาก็เป็นคนคนหนึ่ง
ใช่ถูกต้อง ก็เป็นคนธรรมดาทั่วไป
ที่มีอาชีพเป็นนักแสดงก็เท่านั้นเอง
ใช่แล้ว ค่ะยังไงถ้าเกิดว่าจะเอาเขาเป็นตัวอย่างเนี่ยของแต่ละคนก็เลือกแต่สิ่งที่ดีๆอืมใช่ค่ะ
<laughs> อืม หยิบแต่ดีๆใช่ค่ะมันแล้วแต่เราเพราะว่าในสังคมมันมีหลากหลายอย่าง
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ดีไม่ดีแบบแสนสาหัสก็มี
อืม ตัวเราเองก็ไม่ได้ดี100% เนาะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปทำตามเขาสหมดทุกอย่างนะคะ
ใช่ไม่มีใครดี 100% ใช่เลือกเอาเลือกเอา
ใช่แล้วค่ะเอามาดูเรื่องความสวยความงามกันต่อค่ะกับมันฝรั่งนะคะใครที่มีมันฝรั่งอยู่ในบ้านหรือว่าชอบทานมันฝรั่งอยู่แล้วมันฝรั่งในที่นี้คือเป็นผลลูกๆนะคุณผู้ชมไม่ใช่
ค่ะ อืม ค่ะ มันฝรั่งเหลือง
เฟรนช์ฟรายที่เอามาทอดอย่างนั้นนะ อันนั้นอ้วนนะ
ต้องสดๆนะ
ต้องสดๆใช่ค่ะมันสามารถที่จะทำให้สิวของคุณเนี่ยหลุดลอกออกไปหมดเลยคือกลายเป็นคนหน้าใสโดยไม่ต้องพึ่งยาสิวเลย
ค่ะ อืม เมื่อวานนี้ทำขึ้นช่ายแบบว่าสดใหม่แล้วนะ
ทำขึ้นช่ายตื่นแล้ว <laughs> ใช่ค่ะวันนี้ยังทำให้ใบหน้าของคุณเนี่ยใสไร้ริ้วรอยไร้สิวด้วยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
วิธีง่ายๆเลยเขาบอกว่ามันฝรั่งดิบเนี่ยสามารถนำมารักษาสิวได้ค่ะเพราะว่าเป็นการรักษาแบบธรรมชาติได้ที่ได้ผลนะคะกับหัวสิวที่เป็นหัวสิวขาวๆใครที่เป็นหัวสิวแบบปูดออกมาเป็นสิวหัวช้างนะคะ
อืม อ๋อ ค่ะ
เตรียมตัวจะเป็นหนอง
สิวอักเสบ
สิวอักเสบต่างๆแล้วก็ไปกดกดกดกันให้มันเป็นรอยดำนะคะตรงนี้เนี่ยมันฝรั่งแค่1ลูกเท่านั้นเขาบอกว่าสามารถที่จะสร้างแล้วก็เปลี่ยนเซลล์นะคะที่เป็นจุดสิวอันนั้นเนี่ยให้หลุดลอกจากหน้าไปโดยที่ไม่มีจุดดำเลยเพราะว่าเขาบอกในฝรั่งดิบค่ะเขาจะมีสารซัลเฟอร์นะคะโพแทสเซียมฟอสฟอรัสและก็โปรตีนและอย่างสุดท้ายเลยก็คือวิตามินซีที่อยู่ในมันฝรั่งนะคะเขาบอกว่าอยู่ในแป้งแล้วก็เอนไซม์ที่เป็นแหล่งอาหารผิวที่ดีที่สุดค่ะวิธีการทำนะคะมันฝรั่งที่จะเอามาอยู่บนหน้าเราได้เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยไปตำหรือว่าไปบดให้มันละเอียดก่อนหลังจากนั้นนะคะเอามาพอกไว้บนผิวหน้าวิธีการนี้ค่ะยังเป็นการช่วยป้องกันนะคะการเกิดสิวหัวขาวและก็สิวหัวดำอีกด้วยนะโดยการตัดมันฝรั่งนะคะแล้วนำชิ้นมันฝรั่งมาขัดถูเบาๆบนใบหน้า
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ อืมเอามาเป็นชิ้นๆก็ได้ที่ถูได้ง่ายๆ
เป็นชิ้นเลยก็ได้ถูกค่ะถ้าเกิดว่าไม่อยากเอาไปตำหรือว่าทำให้มันละเอียดนะคะเขาบอกว่าคุณไม่ต้องเอาไปต้มหรืออะไรก่อนเลยใช้แบบนั้นเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ขัดขัดขัดเพื่อที่จะให้เซลล์ที่มันเสียเนี่ยหลุดลอกเซลล์ตายที่เราเรียกกันภาษาชาวบ้านนะคะให้มันหลุดไปผลัดเซลล์ใหม่ให้มันดีขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ปั๊บทิ้งไว้สักประมาณ 10-15 นาทีออกมาหน้าใสเลย
โอ้โฮน่าสนใจ
นี่ไม่ต้องไปเข้าคลินิกใดๆทั้งสิ้นเลย
จริงๆเราถูระหว่างแค่ T-zone ก็ได้นะตรงที่เราเป็นสิวแบบสิวพวกสิวเสี้ยนอะไรแบบเนี้ย
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญนะมันไม่อันตรายแล้วก็ไม่ร้ายแรงเท่ากับกรด AHA ที่เป็นวิตามินซีมาจากมะนาวส้มอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้พวกสับปะรดเนี่ยมันจะแรงไปจะแสบหน้า
ใช่ อืม ค่ะ แรงไปใช่
อันนี้ไม่ค่อยแสบเท่าไหร่ยังไงก็ลองทำดูใช่ค่ะ
ค่ะ นะคะเพียงง่ายๆไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรทั้งนั้นเลย
อืม ถูกต้อง
มันฝรั่งเนี่ยแหละถูๆๆๆเข้าไปนะคะรับรองหน้าใสเด้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นวิตามินซีอ่อนโยนด้วย
ลองดูลองดูกลับไปทำบ้าง
เออนะน่าสนใจนะแต่ว่าสนใจไอ้ขึ้นช่ายตื่นนั่นมากกว่า
<laughs> ค่ะ เมื่อวานนะคะ
ใช่เมื่อวานหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ติดตามนะคะแต่ว่ามันฝรั่งเนี่ยมันมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง
อยากจะลองทำอ่ะ อืม เป็นเคล็ดลับคู่ครัวไทยค่ะ
คือแบบปอกมันฝรั่งแล้วไปไว้ข้างๆขึ้นช่ายขึ้นช่ายจะดูสดใหม่ขึ้นมาทันที
อืม ใช่ ขึ้นช่ายที่เหี่ยวๆสดชื่นขึ้นมาเลย
โอ้เนาะน่าสนใจไงลองดูนะคะตามร้านอาหารที่ต้องเก็บผักไว้หลายๆวันก็ลองทำดูได้นะคะเอาละค่ะอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะมาฝากกันนะคะเกี่ยวกับความมั่นใจของสาวๆสาวๆหลายๆคนในความมั่นใจเต็มเปี่ยมไม่ต้องเป็นห่วงเธออยู่แล้วนะแต่บางคนเนี่ยไม่มีความมั่นใจในตัวเองเอาซะเลยมันเป็นเพราะอะไร
ใช่ อืมยังไงลองดูนะคะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม มาจากความไม่สวย
นะคะแอมคิดแบบนี้ใช่ไหมมาจากภายในรูปลักษณ์ภายนอก
ใช่ค่ะ รูปลักษณ์ของเราเอง
อย่างแรกเลยซึ่งตามข้อมูลนี้นะคะเอามาจากกระปุก
ค่ะ
.com นะคะเขาบอกว่าเนี่ยแหละสาเหตุแรกที่ผู้หญิงกลัวความใกล้ชิดไม่ว่าจะใกล้ชิดเพื่อนฝูงพวกเพื่อนเพศเดียวกันหรือว่าเพื่อนต่างเพศหรือว่าแฟนคนรักเพราะว่ารูปร่างไม่ดี
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา มันไม่มั่นใจในตัวเอง
ใช่นะคะเกิดวันหนึ่งอุ๊ยบางทีอ้วนขึ้นดูเห็นได้ชัดอย่างเงี้ยไม่มั่นใจแล้วไม่อยากจะออกสังคม
ค่ะ ค่ะ กลัว feedback จากเพื่อนรอบข้างอืม
ใช่กลัวคนทักบ้างอะไรบ้างไม่มั่นใจอยู่แล้วด้วยตัวเองด้วยอะไรแบบเนี้ยหรือบางทีเนี่ยมีแฟนอยู่โอ๊ยวันหนึ่งเมื่อก่อนนี่ก็เดินกันโอบกันแบบว่าโอ๊ยดูสบายแล้วเรารู้สึกมั่นใจไงเวลาสาวหุ่นดีอะไรเงี้ยแต่พอวันหนึ่งถ้าเกิดคุณมีขอบชีสขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ตรงที่เป็นไขมันช่วงท้อง
มีมัฟฟินขึ้นมาค่ะ
ใช่เป็นมัฟฟินขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบลักษณะแบบเนี้ย
อืม
แฟนจะโอบเอวก็ไม่มั่นใจละ
ไม่มั่นใจแล้วเธออย่าอบ
พยายามอยากจะเดินห่างๆ
เธออย่าอบฉันเลยอืม
เอ้ยไม่มั่นใจอะมันแบบจับแล้วก็เจอชั้นไขมันทันที
จับแล้วเจอเป็นก้อนๆค่ะ
ใช่แล้วนะคะอันนี้คือจุดหนึ่งนะคะที่สาวๆไม่มั่นใจ
อืม เป็นเรื่องจริง
นะดังนั้นดูแลสุขภาพดูแลรูปร่างกันไว้ตลอดต่อไปค่ะก็คือกลัวความใกล้ชิดในลักษณะที่ว่าผิดหวังมาก่อน
ใช่ค่ะ อื
ผิดหวังเสียใจอกหักมาก่อนเลยไม่อยากจะเข้าใกล้ใครแล้ว
ม ค่ะ อ๋อก็เลยไม่มั่นใจตัวเองนะคะคือเจอเรื่องร้ายๆมาก่อน
อันนี้น่าเห็นใจ ใช่ถือว่าเป็น ใช่แล้วนะคะดังนั้นก็คือแบบว่าปลุกตัวเองขึ้นมาใหม่ดีกว่า
อืม ค่ะ
มันทำอะไรไม่ได้อะเสียใจก็เสียใจไปแล้ว
เออมันเหมือนต้นไม้ที่แบบเหี่ยวตายไปแล้วนะโรยปุ๋ยสักหน่อยให้มันฟื้นฟู
อย่าลืมนะว่าเราต้องคิดว่าเราเป็นต้นไม้ที่มีรากแก้วเราต้องการแบบจะฟื้นขึ้นมาได้เสมอนะคะแล้วก็แข็งแรงต่อไปดังนั้นก็
ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ อืม
ยังไงดีล่ะทำจิตใจให้เข้มแข็งอ่ะผ่านแล้วให้ผ่านไป
ลุกขึ้นมาดีกว่า ใช่ค่ะ
แก้ตัวใหม่ดีกว่านะคะชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องแก้ไขกันไป
อืม รอรับสิ่งดีๆเข้ามา
ถูกต้องนะคะเพราะว่าอาจจะมีผู้ชายดีๆหรืออะไรดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้าก็ได้
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้วต่อไปค่ะอันนี้รุนแรงนิดหนึ่งเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงที่เคยถูกทำร้ายร่างกายมาก่อน
โอ้โฮ
อันนี้เป็นความบอบช้ำ
สูญเสียเลยนะ
ใช่ความบอบช้ำทางด้านจิตใจมากๆถูกต้องนะคะดังนั้นก็คืออาจจะต้องใช้
ใช่ค่ะ ฝังใจ อืม
เยียวยาตัวเองด้วยด้านเวลาหนึ่งละ
ใช่ค่ะ อาจจะพบคุณหมอจิตแพทย์เพราะว่าไม่ได้หมายความว่าโรคจิตนะคะแต่ว่าหมายถึงฟื้นฟู
จิตแพทย์ คือคุณต้องบำบัดอย่างถูกวิธีใช่แล้วนะคะไม่ว่าคุณจะโดนทำร้ายร่างกายโดยใครก็ตามคนในครอบครัวหรือใครก็ตามหรือบางคน
ข้างในใช่ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ คนรักหรือว่าจะเป็นคนอื่นอืม
ใช่แล้วอาจจะแบบโดนทำร้ายทางเพศด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือแบบว่าเห็นใจมากๆแล้วขอเป็นกำลังใจให้จริงๆเพราะว่าใครไม่เจอกับตัวจะไม่รู้ความรู้สึกนั้น
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ จะไม่รู้ มันจะสูญเสียหมดเลยอะค่ะ
ใช่มันทุกๆอย่างมันจะร้อนหวาดระแวงอะไรหลากหลายอย่างนะคะ
ค่ะ เราเคยมีเพื่อนใกล้ตัวเหมือนกันเป็นผู้ใหญ่กว่าที่นับถือนะคะเขาก็โดนสามีทำร้ายเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ทำร้ายหนักถึงขนาดเอาเชือกอะปาดคอแล้วลากถูทั่วห้อง
รักโอ้โฮ
แล้วเราไปช่วยเขากลับไล่เราแบบกลัวแล้วรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาสั่นเลยอะ
ค่ะ
อืมแล้วก็ไม่กล้าไปแจ้งตำรวจโดยที่แบบพวกเราเห็นมันอดไม่ได้ค่ะไปแจ้งให้
อืมๆ ค่ะ เออดีมาก
แล้วเหมือนเขาพลิกไปเลยกลายเป็นอีกคนเลยคือเขาเป็นสาวที่สวยมากแล้วก็มั่นใจมากเลยแบบเหมือนที่นุกบอกเลยว่าเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเลย
ค่ะ อืมนะกลัว
อืมโดนทำร้ายร่างกาย
ไม่กล้าคบใครแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถูกค่ะกลัวผู้ชายอืม
ใช่นะคะน่ากลัวจริงๆความรู้สึกนี้นะคะดังนั้นก็คือแบบว่าใครที่เป็นคนใกล้ชิดคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยก็พาเขาไปบำบัดในวิธีที่ถูกต้องดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องพาออกไปหาอะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆจะฟื้นฟูได้ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็ความรักของคนรอบตัวเนี่ยแหละ คิดว่าสำคัญนะ ใช่แล้ว
อืม
นะจากเรื่องเล็กมาเป็นแบบจุด เกิดแบบใหญ่ๆเนี่ยก็แก้ไขกันไป
ค่ะ ไงต้องเป็นกำลังใจให้เขานะคะ
ใช่ รู้สาเหตุแล้วก็ต้องแก้ให้ได้อืมค่ะ
ใช่แล้ว
อืม
มาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นวิธีนะคะที่จะเป็นกลวิธีค้นหางานนะคะในฝันที่แท้จริงหลายๆคนเนี่ยก็มักจะมีความฝันเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่แล้วเราจะฝันกันมาตั้งแต่เด็กแล้วสมัยเด็กเนี่ยอยากเป็นแอร์โฮสเตสอยากเป็นครู
อืม ค่ะ อุ๊ยอยากเป็นนะ
อยากเป็นหมอนะคะอยากจะเป็นอาชีพที่แบบดูดี
เมื่อก่อนแอมอยากเป็นอะไร
ตอนเด็กๆเลยเหรออยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
โอ้
ดูดีเงินเดือนเยอะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
เออดูสวยเนาะ
เพราะว่าตัวเราไม่เคยขึ้นเครื่องมาก่อนตอนสมัยเด็กๆนะคะเราไม่เคยได้ไปในเมืองนอกมาก่อนโอ้ยดูจากโทรทัศน์ทีวี
อ๋อ อืม แต่อยากเป็น
สวยอยากไปอยากเป็น
ด้วยความรู้สึกแบบ ดูสวยไง
ดูสวยดูสง่า
เออนะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ละรู้ข้อเสียของมันเพื่อนเป็นไม่ละฉันไม่เป็นดีกว่าสุขภาพเสีย
ทำไมอะ อ๋อเหรอ
จริงค่ะสุขภาพเสียมากเพื่อนเข้าไปแป๊บเดียวนะเป็นโรคมีโรคประจำตัวขึ้นมาเลย
อ๋อเพราะว่าอยู่บนอากาศนานเกิน
อยู่บนเครื่องตลอดนะคะยังไงต้องดูแลสุขภาพด้วยสำหรับคนที่เป็นอาชีพนี้มันก็มีประโยชน์แล้วก็มีทั้งแบบถูกต้องค่ะแต่ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าความสำเร็จอาจจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
อืม เนาะมันไม่ได้ว่าดี 100% ค่ะ ค่ะ
เพียงถ้าคุณค้นหาตัวตนแล้วก็งานที่ใช่นะคะของคุณถ้าเกิดว่าพบเจอแล้วเนี่ยเขาบอกว่ารับรองอันนั้นแหละใช่งานในฝันแน่นอน
อืม ค่ะ
บางคนเนี่ยฝันไว้ว่าอยากจะเป็นนู่นเป็นนี่แต่มักจะไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองฝันเพราะว่าเราเหมือนสร้างภาพหลอกตัวเองเขาบอกเลยว่าสมมุติเนี่ยว่าเราอยากจะเป็นครูมาตลอดมันไม่ใช่
อืม ค่ะ
born to be อยู่แล้วเราต้องทำให้มัน
ใช่
เป็นไปได้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้ว
ไปเรียนเฉพาะทาง
พอไปเป็นมันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่สิ่งที่เราฝันนี่ก็เปลี่ยนแปลงไปอีกไปเจองานอีกตัวหนึ่งแฮปปี้รู้สึกว่าดีทุกอย่างโอเคหมดนั่นแหละเขาบอกว่าเรียกว่างานในฝันค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ
เขาบอกว่างานในฝันเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราคิดเสมอไปเขาบอกว่าสำรวจค้นหาเรื่องเกี่ยวกับองค์กรที่คุณสนใจนะคะแล้วก็สำรวจถึงความคาดหวังของตัวคุณเองค่ะคำถามที่ว่าคุณเนี่ยต้องการอะไรกันแน่อะไรสำคัญที่สุดในชีวิตเขาบอกงี้นะคะแล้วก็เป็นคำถามที่ตอบยากที่สุดสำหรับตัวเองเลยแล้วคุณจะต้องคิดถึงสิ่งที่คุณเนี่ยต้องการเท่านั้นไม่ใช่สิ่งที่คุณไม่ต้องการเขาบอกลองหยิบยกปัญหาแต่ละอย่างมา
ต้องสนุก ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เอามันออกไปทีละอย่างนะคะคุณจะพบคำตอบว่าคุณต้องการอะไรกันแน่บางทีในการทำงานไม่ใช่ขึ้นอยู่กับตัวเงินอย่างเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนเขาไม่ได้แบบเหมือนคุณสรยุทธ์ต้องยกตัวอย่าง
มันแล้วแต่ทัศนคติของแต่ละคนนะ
ใช่ถูกต้องค่ะเคยฟังบทสัมภาษณ์
ว่าคุณทำงานเพื่ออะไร อืม
เขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาเคยทำเกี่ยวกับเป็นเซลล์ยามาก่อนนะคะฟังบทสัมภาษณ์ของคุณสรยุทธ์สรุปแล้วไม่ชอบไปหาบ้านพ่อแม่แฟนพ่อแม่แฟนถามว่าคุณทำงานอะไรเขาตอบพ่อแม่แฟนไม่ได้เขาก็ไม่ตอบว่าเขาเป็นเซลล์ยามาก่อนเขาบอกว่าเป็นอาชีพที่ดีมากมีรถขับเงินเดือนก็เยอะแต่มันไม่ภาคภูมิใจไม่ใช่งานในฝันจนเขาไปทำการป่าล้อมเมืองก็คือไปตามเคเบิลมาก่อนจนเข้ามาได้อยู่ช่องฟรีทีวีนะคะเขาก็บอกเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่แบบเขาฝันและทั้งๆที่ตอนเข้ามาใหม่ๆเงินไม่ได้เยอะ
ค่ะ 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 อืม
แต่เจอในสิ่งที่ตัวเองฝันก็มุ่งต่อไปเรื่อยๆจนมาปัจจุบัน
ค่ะ
มีชื่อเสียงเลย
เออเนาะเขาสนุกอะเขาก็อยากจะทำๆๆๆๆมันไปเรื่อยๆ
ค่ะ จริงใช่ค่ะบางทีคุณต้องตัดสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการหรือว่าไม่ได้จำเป็นไปก่อน
ค่ะ
ถึงจะเจอความต้องการที่แท้จริง
เนาะมันก็อยู่ที่ภาวะคุณเนี่ยจะเจอตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่ามีเรื่องอื่นที่สำคัญมากกว่าเพราะว่าเข้าใจนะคะบางคนที่แบบต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัว
อืม ใช่แล้ว ค่ะ อืมค่ะ
จนบางทีเนี่ยต้องละเลยในความรู้สึกว่าเราชอบอะไรไปเพราะว่าสิ่งต่างๆมันตอบสนองชีวิตประจำวันไม่ได้ไง
เราชอบอะไรจริง ใช่ค่ะ ถูกต้องอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ
มันหลากหลายเหตุผลเนาะของแต่ละคน
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็ทำที่แบบมันไม่ได้ฝืนใจร้อยเต็มร้อยแล้วกัน
ไม่ฝืนใจจนเกินไป
เอาที่มันแบบพอไปกันได้พอทนไปได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ถูกต้องค่ะหรืออาจจะทำงานหลายๆอย่างไปก่อนก็ได้เก็บ่เงินไปก่อนวันหนึ่งพอมีปั๊บสานฝันให้ตัวเองเลยหลายคนเป็นแบบนี้นะ
น่าจะดีกว่า ใช ใช่แบบนั้นคือเหมือนกับว่าหาทุนให้กับตัวเองก่อนเพื่อที่จะ
ใช่ค่ะ อืม
ไปหาโอกาสข้างหน้าอีกทีหนึ่ง
ใช่ถูกต้องค่ะอืม
นั่นแหละนะคะก็จะทำให้คุณก้าวไปได้เรื่อยๆ
ค่ะเพื่อความฝันสู้ๆค่ะ
ใช่สู้ๆต่อไปใครที่มีความฝันเดี๋ยวนี้ก็คือหลากหลายอย่างเกี่ยวกับความฝัน
อืม ใช่แล้ว
ฝันเดี๋ยวนี้ไงอยากเป็นดารา
อยากเป็นอย่างงู้นอย่างงี้
อยากเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยพยายามนะคะพยายามอะไรกันไปแต่ขอให้พยายามเนี่ยแหละถือว่าสุดยอดละ
พยายามกันมากๆค่ะ อืมใช่แล้วค่ะ
ใช่สู้ๆกันต่อไปนะคะดวงดาวรอคุณอยู่
อืม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเราสองคนเป็นให้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ ใช่แล้วนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็ครบถ้วนแล้วนะคะฝากไว้ด้วยอย่างที่ข้อมูลสาวๆอย่าไปต่อผม
ค่ะ อืม อืมอย่าเลย
จนนานเกินไป
ใช่ค่ะอย่าเลย
ใช่เพราะว่าแบบนั้นน่ากลัวจริงเพราะนุกเกิดขึ้นกับตัวมันดีนะมันอยู่ตรงเนี้ยแต่ถ้าเกิดเหมือนคุณนาโอมิเมื่อสักครู่เนี่ยเขาแบบแมนจูอะ
อืม ถูก ถ้ามัน ตรงกลางเมื่อสักครู่นี้รักษายากนะคะอืม
ใช่แล้วนะคะเอาเตือนกันด้วยนะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะเสื้อผ้าจากร้าน
ค่ะฝากด้วย
Eco Flower Indie Parkberry Empire และร้านในสเกะค่ะ
ค่ะขอขอบคุณเครื่องสำอางจาก BSC และ Miss Lily ค่ะแต่งหน้าทำผมโดยประกบซินดี้กรุ๊ปค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณดอกไม้ด้วยนะคะจากร้านคุณโกร้านดอกไม้นะคะและค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิม
ค่ะ
11:30 น.นะคะทางช่อง
30 นาทีค่ะ
Star Channel แห่งนี้วันนี้นุกค่ะ
แอมค่ะเราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สนับสนุนให้ผู้หญิงคิดเป็นโดย CD Call Center คิดถึง CD ที่นี่เบอร์เดียว